เมื่อก่อนผมเคยทำงานเป็นคนดูแลสวนของโรงแรมเก่าๆแถบชานเมืองครับ ที่นั่นมีบ่อน้ำโบราณอยู่กลางสวน ใครๆก็บอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์ แต่ผมไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งคืนนั้น ผมกำลังเดินตรวจความเรียบร้อยตอนตี 2 จู่ๆก็ได้ยินเสียงเพลงแว่วมาทางบ่อน้ำ เสียงหวาน เย็นยะเยือก เหมือนเสียงผู้หญิงกำลังฮัมเพลงกล่อมเด็ก ผมขนลุกซู่ รีบเดินเข้าไปใกล้ๆ ใครน่ะ ผมตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบ เสียงเพลงยังคงดังต่อเนื่อง ผมตัดสินใจส่องไฟฉายลงไปในบ่อ สิ่งที่เห็นทำเอาผมแทบช็อก เงาตะคุ่มๆเหมือนคนกำลังนั่งอยู่ใต้น้ำลึก เช้าวันต่อมา ผมเล่าเรื่องนี้ให้คนเก่าแก่ที่โรงแรมฟัง เขาบอกว่าเมื่อนานมาแล้ว เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งจมน้ำตายในบ่อนั้น พร้อมกับลูกในท้อง เขาเชื่อว่าเสียงเพลงที่ผมได้ยิน คือวิญญาณของเธอ หลังจากคืนนั้น ผมไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้บ่อน้ำอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็ก ผมจะนึกถึงเงาตะคุ่มๆใต้น้ำเสมอ มันเป็นประสบการณ์ที่หลอนติดตาผมไปจนถึงทุกวันนี้ครับ